จะแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องทำอย่างไรบ้างคะ
รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศครับ คนที่จะเสนอแก้ไขได้ก็มีคณะรัฐมนตรี หรือสสเข้าชื่อกันไม่น้อยกว่า 100 คน หรือสสร่วมกับสวเข้าชื่อกันไม่น้อยกว่า 150 คน หรือประชาชนร่วมกันเข้าชื่อไม่น้อยกว่า 50,000 คนครับ เมื่อกระบวนการเข้าชื่อเสร็จสิ้น ก็จะมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานรัฐสภา โดยจะมีกระบวนการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วจากนั้นจึงนัดประชุมวาระแรก เพื่ออภิปรายเกี่ยวกับภาพรวม แล้วให้ลงมติ ซึ่งมตินั้นจะต้องได้เสียงไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง หรือไม่น้อยกว่า 375 เสียงของที่ประชุมร่วมระหว่างสสและสว และในจำนวนนี้ต้องมีเสียงสวรวมอยู่ด้วยไม่น้อยกว่า 84 เสียง แล้วจากนั้นครับเข้าสู่กระบวนการวาระ 2 เพื่อพิจารณาเนื้อหารายมาตรา โดยการจัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา ซึ่งมีตัวแทนจากสส ตัวแทนจากสว และตัวแทนจากฝ่ายผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วจากนั้นก็นำกลับเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของที่ประชุมร่วมระหว่างสสและสว เพื่อพิจารณาเนื้อหารายมาตรา โดยถือมติเสียงข้างมากครับ และเมื่อผ่านวาระ 2 ไปได้ก็ให้รอไว้ 15 วันครับ แล้วจึงลงมติวาระ 3 เพื่อเห็นชอบสิ่งที่เสนอให้แก้ไขมาทั้งหมด โดยมติเห็นชอบก็เช่นเดิมครับ ต้องมีไม่น้อยกว่า 375 เสียง และในจำนวนนี้จะต้องมีเสียงสวไม่น้อยกว่า 84 เสียง แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ คือในจำนวนนี้จะต้องมีเสียงจากสสที่มาจากพรรคการเมือง ซึ่งไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่มีตำแหน่งประธานหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมอยู่ด้วย ไม่น้อยกว่า20%ของจำนวนสสจากพรรคการเมืองกลุ่มนี้ แล้วจากนั้นครับเมื่อผ่านวาระ 3 ไปได้ ก็ให้ทิ้งเวลาไว้อีก 15 วัน แล้วจึงให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แต่ถ้าในช่วงเวลานี้ครับมีบางฝ่ายสงสัยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็ให้ใช้เสียงสสหรือสว หรือเสียงจากทั้งสสและสวรวมกันไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 เข้าชื่อกันเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย โดยศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยโดยใช้เวลาไม่เกิน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับเรื่องครับ ถ้าวินิจฉัยแล้วไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็ให้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไป แต่ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับหมวด 1 บททั่วไป หมวด 2 พระมหากษัตริย์ หมวด 15 การแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆ หรือไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่และอำนาจของศาลและองค์กรอิสระ เนื้อหาเหล่านี้ครับจะต้องทำการประชามติสอบถามประชาชน หากประชาชนเห็นด้วยจึงสามารถแก้ไขได้ แล้วค่อยนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่กระบวนการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป